ลูกค้าทุกท่าน รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S สีบรอนซ์เงินนะคะ รุ่นนี้มีสองสี สีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงิน คันนี้ตกแต่งใหม่ด้วยกระจังหน้าโครเมียม พร้อมไฟตัดหมอก กุญแจรีโมท ซึ่งรุ่นนี้ไม่ได้ติดมากับรถนะคะ ใส่ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้ว พร้อมโหลดหน้าสองหลังสามค่ะ แถมคิ้วกันสาด แถมฟิล์ม แถมล้อแม็ก กุญแจรีโมท ไฟตัดหมอกนะคะ นี่มุมมองของด้านข้าง ตัวนี้จะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ถ้าถามเรื่องราคารุ่นนี้ราคาไม่แพงค่ะ ขายดีมากอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นหกพัน สีขาว ถ้าสีบรอนซ์อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน นะคะ จะดาวเท่าไหร่จะออกรถกันยังไง ค่อยทักมานะคะ มีพิเศษสำหรับลูกค้าที่ทำงานเป็นอาชีพ พนักงานประจำ มนุษย์เงินเดือน พนักงานบริษัท ห้างร้านที่มีเงินเดือนผ่านบัญชี วันนี้ตามีโอกาสได้ส่งมอบรถแพ็คคู่ของรุ่น ตัวเตี้ยนะคะ อ่า นี้มามองมุมมองด้านหลัง มุมมองด้านหลังนะคะ รุ่นนี้ไม่มีกันชนท้ายมาให้ นะคะ อ่า ที่เปิดฝากระโปรงหลังนะคะ เดิมจะเป็นสีดำ แต่ตาแถมครอบโครเมียมไปให้เรียบร้อยค่ะ จะได้ดูหรูหรามีระดับนะคะ ล้อแม็กลายนี้สวย ขายดี ล้อไม่ล้นพอดีค่ะ อ่า มีด้านข้างของอีกมุมนะคะ มีสติกเกอร์บอกว่าแคปโฟ อ่า มาดูภายในกันบ้างค่ะ ภายในนะคะ จะเป็นพวงมาลัยสามก้าน ช่วยให้ขับแบบกระชับมือ เครื่องเสียงแบบหนึ่งดินนะคะ ตัวนี้มีช่อง ยู เอส บี นะคะ อ่า เกียร์นะคะ เป็นเกียร์หกเกียร์แล้วค่ะ รุ่นใหม่ เข้าเกียร์ง่ายขึ้นนะคะ อ่า มาดู มาดูกระจก หลัง เบาะหลังนะคะ เบาะหลัง นั่งสบายกว้างขวางนะคะ อาจจะไม่ชัดหน่อยเพราะว่ามันอยู่ที่มุมแดด อ่า โอเค คันนี้จบแล้ว คันต่อไปตาจะส่งมอบอีกคันหนึ่ง เป็นชื่อรุ่นว่า Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Z ตัวนี้ ออปชั่นเยอะกว่า ราคาก็ต้องสูงกว่าด้วยนะคะ เริ่มจากไฟหน้า อ่า ไฟหน้าจะสวยมากค่ะ อ่า เพราะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ อ่า ค่ะมาดูล้อแม็กนะคะ มาดูล้อแม็ก ล้อแม็กรุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะคะ สวย นะคะตามทาง ฝาน้ำมันนะคะ ค่ะ รุ่นนี้มีกันชนท้ายนะคะ มาดูภายใน แถมกระบะแม็กไลเนอร์ค่ะ กุญแจรีโมทนะคะ ตัวนี้พร้อมมี immobilizer ระบบป้องกันการสตาร์ทด้วยกุญแจปลอมอ่า หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยและระบบ cruise control นะคะ ระบบปรับตั้งความเร็วอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดเวลา มาดูเบาะหนังนะคะ เบาะหนัง เบาะหนังแท้นะคะ ติดมาจากโรงงาน ดีไซน์สวยนั่งสบายอกกระชับนะคะ เบาะหลังนะคะ เบาะหลังเป็นเบาะหนัง เย็บแบบพิถีพิถันนั่งสบายอกกระชับเหมือนกัน ตัวนี้ช่องหลังนะคะจะมีแอร์แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับสองคัน โอเค วันหน้ามีส่งมอบและตาจะมารีวิวให้ฟังกันใหม่นะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ